All aboard! What are those?
Four.
Big or small?
No. No.
I think they are big, darling. บอกว่าเป็นสะพานวัดใจนะคะ วัดใจว่า
จะข้ามหรือไม่ข้ามจะตกหรือไม่ตก
Hello. Hi. English afternoons. เออ <laughs> มาเที่ยววนอุทยานปราณบุรีนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้แบบทางธรรมชาติที่ดีงามมาก อยากชวนทุกคนมากันค่ะ เพราะว่าสวยมากแล้วก็มีความสดชื่น มีความเป็นธรรมชาติ ลูกเราสดชื่นมากแหละดูออก ตื่นตาตื่นใจกับทุกสิ่ง ที่สำคัญมีภาษาอังกฤษมาฝากกันด้วย Go go go! และตอนนี้เราก็ all aboard อันนี้เนี่ยเจอบ่อยมากเลย อย่างเช่นขึ้นเรือขึ้นรถไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะตะโกนอย่างนี้เลยค่ะ all aboard all aboard ก็คือทุกคนขึ้นได้คำว่า aboard ที่ไม่ใช่ abroad นะคะ abroad นั่นคือไปเมืองนอกเลยนะคะ overseas โอเคแต่ว่าตอนนี้ที่เราหมายถึง all aboard all aboard อันนี้ที่แปลว่า มาเลยขึ้นเรือ Are you ready? Are you scared? Yeah. Scared? No, you're gonna be all right. It's gonna be so much fun, you know? It's <laughs> เป็นโอกาสที่ดีมากขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ต้องรีบพาลูกเนี่ยขึ้นเรือเพื่อจะมาเที่ยวบนเรือนะคะ เลยนึกถึงสำนวน don't miss the boat don't miss the boat ถ้าแปลตรงๆคืออย่าพลาดเรือถูกไหมคะ miss อะไรก็คือพลาดสิ่งนั้นคือไปไม่ทันตกเรือ เพราะฉะนั้นเนี่ย miss the boat ก็เลยเป็นสำนวนเวลาเอาไว้พูดว่ามีโอกาสดีๆ อะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว you ไม่คว้ามันเอาไว้เนี่ย you ก็จะ miss the boat. For example ช่วงเวลาวันหยุด holiday อะไรแบบนี้ แล้วก็มีสถานที่ดีๆ รออยู่ ก็ต้องพาเด็กมานะคะ เพราะถ้าไม่พามาเนี่ย you ก็จะ miss the boat. Don't let it go. Don't let the opportunity go. Don't miss the boat. พูดถึง uh, don't miss the boat แล้วเนี่ยก็นึกถึงอีกสำนวนนะคะ ก็คือ once ship has sailed เรือของใครที่มันได้ออก sail ออกสู่ทะเลไปแล้ว มันก็คือพลาดโอกาสนั้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นรีบคว้าไว้ค่ะ เรือเนี่ย อีกหนึ่งสำนวนนะคะ Don't rock the boat มือไม่พาย
อย่าเท้าราน้ำ
Don't rock the boat เป็นสำนวนเวลาที่ว่าอะไรที่มัน stable stable like you know stable situation everything is แบบว่าปกติดีทุกอย่าง แล้วปรากฏว่าเราก็ไป rock the boat เวียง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  ให้มันแบบว่าโคลงเคลงแล้วก็จมหมายถึงว่าไม่ต้องไปหาเรื่องอะค่ะ For example เอ้ยทุกคนก็ดีอยู่นี่ตอนนี้ so don't bring up something ที่มันจะทำให้เราทะเลาะกันได้ bring up ก็คือยกเรื่องอะไรขึ้นมาพูด ขุดอะไรมันขึ้นมาพูด so don't rock the boat คือสำนวนที่เอามาฝากกันวันนี้อีกหนึ่งสำนวนค่ะ ถือว่าเป็นสะพานวัดใจนะคะ วัดใจว่า
จะข้ามหรือไม่ข้าม จะตกหรือไม่ตก
Wow. Then what's that? <laughs> นี่แหละค่ะ การพาเด็กๆออกมาเที่ยวเนี่ยมันได้ vocab ได้คำศัพท์เยอะแยะมากมาย ได้ความสนุกด้วยนะคะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ